สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้ทุกคน คือเราอะ ลองลองลองให้เด็กๆสอบ final ดูนะคะ แล้วเราก็ให้โจทย์เด็กขึ้นไปหนึ่งข้อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นโจทย์ให้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กที่คลาสพรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวทัน นี่คือโจทย์ของ ของเรานะคะก็คือว่าให้เด็กๆเนี่ยหา เซตคำตอบของสมการพหุนามในข้อนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆหาผลบวกของคำตอบของสมการทั้งหมด แล้วก็ผลคูณของสมการทั้งหมด ซึ่งเราก็มีสูตรไว้ให้เด็กๆเนี่ยหน้าจอไว้บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วคราวนี้เราก็ให้เด็กๆเนี่ยเปิดสมุดได้ ใครมี iPad ก็ให้ทำใน iPad ได้ คือเราแบบ freedom มากๆเลยสำหรับการสอบครั้งนี้ แล้วเรามาดูกันว่าเด็ก แต่ละคนเนี่ยจะทำได้ไหม ทำได้ไหมคะปาย ไม่ได้ ปายยังงงอยู่เลย ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้เลยแล้วไหนดูซิ อ้าว ฟองได้ผลผลบวกแล้วนี่ ใช่ไหม
ใช่ก็ได้
น้องฟองได้แล้ว
ว้าว
แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อโอเค อันนี้คนเก่งของเรา อันนี้พี่แยม พี่แยมได้อะไรแล้วก่อนไหนไหนดูหน้าคนเก่งดิ
โอ้ยคุณ
โอ้ยครูไหนขอดูสิ
ยังหนูรู้สึกว่ามันผิด
หนูรู้สึกว่ามันผิด
ไม่ให้คนอื่นดูทำไม
ให้คนอื่นดูทำไม ไม่คลิปคลิปเนี้ย เฉพาะคลาสนี้คลาสหน้าข้อใหม่เข้าใจไหม เป็นยังไงแตงโมไหวไหม ครูหนึ่งเนี่ยทุกคนให้เปิดได้หมดเลยนะ โทรศัพท์ก็ไม่เก็บนะ ไอผง iPad ก็เปิดได้หมดเลย แต่แต่แต่
หนูไม่ได้เรียนหนูทำไม่ได้อ่ะ
ครีมออกสื่อนะเนี่ย เข้าน้ำหนึ่งสตอรี่เลยนะ ครีมเป็นไงพูดพูด ครีมอะดีมดีมดีมเป็นไงอ่าอ่าพูดถึงความรู้สึกในการทำข้อสอบครั้งนี้
หนูทำไม่เป็นนะหนูไม่ได้เรียนเลย
หนูทำไม่เป็นหนูไม่ได้เรียนคืออย่างนี้ค่ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆทุกคน คือเราอ่ะ เราอ่ะ คืออาทิตย์ที่แล้วเราสอนอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เราจะเจอเด็กอีกทีครับเนี่ยคาบสุดท้ายแล้วน้องๆ เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะไม่มา เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นเอ่อเลขที่อีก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 คลาสหนึ่งเด็ก ๆก็จะไม่มาใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เราก็เลยต้องสอบน้องคลาสนี้เพื่อที่จะเอาไป เพื่อน้องจะมีแนวทางในการทำข้อสอบปลายภาค ใช่ไหมคะพี่มิว พี่มิวได้ศูนย์หรือยังคะ
ได้แล้วครูได้แล้ว
อ๋อพี่มิวลบเหลือเศษศูนย์แล้วค่ะทุกคนไหนดูซิถูกไหม
ถูกไหม ถูกแล้ว
ลบกันออกมาพี่มิวถูกไหมถูกแล้วหรือเปล่าไม่รู้คุณหนึ่งยังไม่ได้เฉลยแหละ
ครูเมื่อกี้ได้ห้าสิบเอ็ดมา มันผิดอีกนิดนึง
เมื่อกี้ได้เศษห้าสิบเอ็ดใช่ไหมลูกก็ก็ relax relax ไม่ได้เครียดอะไรนะแบบว่าให้เด็กๆทำไปพี่โบกี้สู้ๆ พี่โบกี้ได้คำตอบหรือยังเด็กๆมันมีมันเป็น x กำลังสามใช่ไหมคำตอบมันต้องมีกี่คำตอบลูก อ่ามีสามคำตอบนะทุกคน
หนูไม่รู้
เราก็จะให้ดูการเรียนของเราเลยนี่พี่โบพี่โบเสร็จหมดแล้วไหนพี่โบดูซิ
หนูไม่รู้
อันนี้พี่โบได้กำลังสองแล้วใช่ไหมลูกแล้วพี่โบก็
อะไรอ่ะ งง แล้วไงต่อ
แล้วก็ได้ผลบวกผล ผลบวกใช่เหรอไหนคำตอบหนูมีอะไรบ้างไหนเซ็ตคำตอบหนูคืออะไร
อืมยังไม่มี
อ้าวหนูไม่ตอบเซ็ตคำตอบก่อนล่ะ
หนูยังหาไม่ได้เลย หนูงงครูยังไงต่อ
ทำดีๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนหนูจะต้องดูก่อนว่าหนูใช้สูตรหนึ่งหรือสูตรสองด้วยนะจำได้ไหมลบ d บวกลบ square root d กำลังสองลบ
ก็มันเป็นศูนย์อ่ะ
สี่ เอ ซี หาร สอง เอ มันมีสองสูตร
มันเป็นศูนย์ไง
ถ้าสมมติว่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ย ถ้าตัวในเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยเด็กๆหนูจะต้องใช้สูตรบนแต่ถ้า น้อยกว่าศูนย์หนูจะต้องใช้ absolute i
ก็มันเท่ากับศูนย์
มันมีสองสูตรนะหนูแทนแล้วมันเป็นยังไงก่อน
มันเป็นศูนย์อะ
มันเป็นศูนย์ก็ใช้สูตร
หรือว่าหนูแทนผิดลบสองไอ
แทนค่าดีๆก่อน
กำลังสองก็ถูกแล้วนี่เป็นสี่
A
ไอกำลังสองก็เป็นลบสี่
ข้อนี้ให้เจ็ดคะแนนนี่นี่มีคนแอบดูกันนะคะคือเราอัดคลิปอยู่อ่ะทุกคน ใครคุยกันเนี่ยเราอัดคลิปอยู่ทุกคนดูนะว่าว่าเด็กๆว่าเด็กๆซื่อสัตย์ขนาดไหนในการทำข้อสอบ
เชื่อไหมว่าคลิปตอนที่เคยนั่งสอบสับยังไม่ได้ลบเลย นั่งสอบสับตั้งแต่บนห้องอ่ะ
อะไรนะคลิปอะไร
นั่งสอบสับตั้งแต่บนห้องอ่ะ
อ๋อที่พวกเราได้เต็มอ่ะเหรอ เวอร์มากคลิปจริงเหรอเอ้ยเอามาดูมันก็จะขำๆเฮ้ยส่งส่งมาส่งมาเดี๋ยวเอาไปทำเดี๋ยวเอาไปทำคอนเทนต์ มียังไงเป็นยังไงบ้างคะพี่วุ้นเส้นเนี่ยพี่วุ้นเส้นสุดสวยอ่ะอ่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
สวัสดีกล้องก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะเนี่ยพี่วุ้นเส้นคนสวยไปถึงไหนแล้วก่อน
โอ้คุณหนึ่ง หนูยังทำไม่ถึงไหนเลย
หนูยังทำไม่ถึงไหนเลยหนูได้ผลบวกผลคูณแล้วถูกหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยใครไม่ได้ผลคูณเดี๋ยวก่อน เด็กๆฟังนะผลคูณมันเป็น n หนูต้องดูก่อนนะว่า n มันมันเป็นคู่หรือเป็นคี่ถ้า n เป็นคู่หนูต้องใช้สูตรหนึ่งถ้า n เป็นคี่หนูต้องใช้สูตรหนึ่งนะถูกต้องไหมคะ ใช่ไหมคะนี่พี่นัทสุดหล่อสวัสดีค่ะพี่นัทเครียดมากนะทุกคน
ผมถูกไหมอะครู
นัทใช้สูตรถูกหรือเปล่าก่อน n นัทเป็นอะไร N เป็นเลขอะไร เลขคู่หรือเลขคี่ N เป็นเลขคี่หนูต้องใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งเพราะว่าข้อนี้ตัวอย่างมัน n เลขคู่นะลูก นี่นี่เด็กๆนี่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 พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มแอบแอบดูพี่ก๊อฟ
ไม่ได้แอบ
อันนี้พี่ก๊อฟคนเก่งอ่ะเดี๋ยวดูพี่ก๊อฟคนเก่งพี่ก๊อฟเสร็จแล้วเห็นไหม ไหนเซตคำตอบมีอะไรบ้างครับ ผลคูณผลบวกเอาพี่ก๊อฟเสร็จหมดแล้วพี่ก๊อฟเขียนชื่อชั้นเลขที่ก่อนเร็ว โอ้พี่ก๊อฟเก่งนะเนี่ยพี่ก๊อฟได้คำตอบหมดแล้วส่งมามาส่งส่งส่ง ส่งส่งส่ง สูตรก็ให้ไปแล้วได้จดหรือเปล่าก่อน อ่ะอันนี้พี่ก๊อฟเสร็จแล้วพี่ก๊อฟส่งค่ะทุกคน เหมือนจะถูกหมดด้วยมั้งเนี่ยเดี๋ยวดูสแกนหน้าตาก่อน อันนี้ไม่ได้เก่งธรรมดานะทุกคน ยังไม่ได้ตัดต่อเลย อันนี้ก็คือเป็นโจทย์นะทุกคนแล้วเราก็ถามเด็กว่าจากสมการพหุนามข้อนี้ ให้หาเซตคำตอบแล้วก็ให้หาผลบวกนะคะนี่พี่ก๊อฟก็หาผลบวกเสร็จแล้วหาผลคูณเสร็จแล้ว พี่ก๊อฟผิดหรือเปล่า n มันเป็นลบนะ n มันเป็นคี่นะ
ครูบอกสูตรหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
บอกสูตรหน่อยได้ไหมครู
บอกสูตรหน่อยได้ไหมเดี๋ยวครูอ่ะพี่ดิวพี่ดิวเป็นยังไงพี่ดิวไหวไหมก่อน
หนูมั่วค่ะหนูมั่ว
มั่วแล้วพี่ดิวบอกมั่วแล้ว สูตรอยู่นี่ นี่สูตรเด็กๆก๊อปแก้ไหมแก้ก๊อปผิดแก๊ปใช้ก๊อปใช้สูตรผิด เห็นไหมทุกคนเนี่ย คือเราเราแบบให้เด็กแบบแก้ไขได้ตลอดเลยเราแบบใจดีมากนะดูสิแล้วเด็กๆเขาชอบว่าเราออกข้อสอบโหดงี้ โอเค บุญเส้นปิดคลิปให้คุณหนึ่งหน่อย
ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ด้วยนะคะ
กดอะไรด้วย subscribe ด้วย
กดกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย